กำลังจะตัดสินใจเลือกซื้อรถคันแรกในชีวิต
ครับ
ที่อยากได้นะครับ ชอบ ห้า ประตูหรือ เจ็ด ที่นั่งเครื่อง พันห้าร้อย บวก ไว้เที่ยวแล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวัน อยากได้เป็นมือสองนะฮะ งบ แปดถึงเก้า แสนผ่อนสบาย มองเอาไว้นะฮะ เป็น Mitsu เอ็กซ์ วี Civic เอฟ เค Toyota Veloz ไปตัวไหนดีครับ
มิตซูบิชิน่า Xpander หรือเปล่า
Xpander มั้ง
เออ น่าจะเป็น Xpander
อ่า
ไม่คำถามคือมือสองแปดเก้าแสนอันนี้มันมือหนึ่งนะราคาเนี่ย
เออ
ไม่ดูมือหนึ่งเหรอ
มือหนึ่งได้เลย
แต่ C แต่
ราคาเนี้ย
ฮะ
Civic เอฟ เค ผมมองว่า Civic เอฟ เค แปดเก้าแสนมันก็ได้อยู่แต่ว่า
แล้วมันเจ็ดที่นั่งเหรอ
อืม
นั่นน่ะสิเขาอยากได้ห้าประตูไง
อ่า
แต่ เอฟ เค มันไม่ได้เจ็ดที่นั่งใช่ไหม
ก็นั่นน่ะดีแต่
เออ
คุณ
ว่าใช้งานชีวิตประจำวันไม่เที่ยวก็ Civic เอฟ เค มือสองก็ได้แหละ
อืมอืม
แต่ Veloz เนี่ยตัดออก
อืม
อืม
Veloz สมรรถนะมันไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวัง
โห
แล้วก็รู้สึกว่าความทนทานของ part อะไรต่างๆมันจะไม่ได้ดีเท่า Toyota รุ่นปกติ
ถูกคร
ครับ
ส่วน Xpander ผมว่ารถมันหนักไปหน่อยอัตรา
ับ
ครับ
สิ้นเปลืองอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่
ครับ
เออ
แต่ถ้าคุณจะต้องเอาเจ็ดที่นั่งในโจทย์นี้ก็ Xpander
ครับ
เออ
โหแต่ถ้างบเท่านี้ผมส่วนตัวอยากแนะนำมือหนึ่งนะ
เอ็กซ์ แอล เซเว่น
อืม
เอ็กซ์เซเว่นมือหนึ่งได้อยู่นะ
มันมี choice ส่วนลดส่วนลดเผลอๆถูกกว่าแปดเก้าแสนด้วย
มือหนึ่งเหอะ เออฉันฉันว่าดีกว่า
ใช่ถูกกว่าอยู่แล้ว
เรา
ไหม
เอ
ไว้ใจได้ประกัน
อ่ะ
อเออ
ด้วยเออ
เออ
เออเออตามนั้นตามนั้น
นะ
อืม